คือสมมติว่าตัวเราอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวเราอยู่นี้เนี่ยการต่อสายงานนี่สำคัญเหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเราต่อสายงานไม่ถูกมันก็จะไม่ work นะครับถ้าเกิดว่าเราแนะนำคนที่1ได้เรามาใส่ตรงนี้ คนที่2เนี่ยเราจะมาใส่ตรงนี้ หรือใส่ตรงนี้อยู่ที่สายสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าคนที่2นะครับ เป็นเพื่อนกัน1นะเราอาจจะต้องเอาคนที่2มาอยู่ตรงนี้ ถ้าเขาเป็นเพื่อนกันเขาจะช่วยกัน เขาเป็นญาติกันเขาจะช่วยกัน คนที่3เอาไปใส่ตรงไหน ถ้าคนที่3เกิดเป็นเพื่อนกัน1เป็นเพื่อนกัน2เราก็จะไปต้องเอาคนที่3มาใส่ตรงนี้ นะคนที่4เราจะไปใส่ตรงไหน ถ้าคนที่4เอ๊ะคนที่4เนี่ยไม่ค่อยเกี่ยวกับ1ก็เกี่ยวกับ2อีกกลุ่มหนึ่งเราก็เอาคนที่4ไว้ตรงนี้ คนที่5นะครับ คนที่5ที่เราแนะนำมาจะไปใส่ตรงไหนนะถ้าเกิดว่าเป็นคนกลุ่มเดียวกับ4เราก็เอาคนที่5ไว้ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเขาอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ เขาเป็นเพื่อนกันเป็นญาติกันเขาจะช่วยกัน แต่ถ้าเกิดว่า4กับ5เป็นญาติกัน ท่านเอา4ไว้ตรงนี้แล้วเอา5ไว้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะแย่งญาติกันนะ เพราะมันคนละสายงานถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสปอนเซอร์ติดตัวได้2คน นะครับ2คน คนที่3เราต้อง place ไปตรงนี้ หรือว่าก็ place ไปตรงนี้ หรือ place ไปตรงนี้ นะ ทีนี้เราแนะนำ3ก็จริงเรามาตรงนี้จริงเราได้ fast start นะ เราได้ matching ชั้นลูก matching ชั้นลูก 30% ถ้าคนนี้ได้ล้านเราได้ matching 300,000 เหมือนกันเป็นชั้นลูก ถ้าสมมติว่าใน3ไปแนะนำต่อ สมมติใน3ไปแนะนำคนนี้ อันนี้คือชั้นหลานเรา เราจะได้ matching 15% แต่คนนี้เรายังได้ 30% อยู่ เพราะเป็นชั้นลูก เราจะ place ลงไปชั้นที่100เราก็ยังได้ชั้นที่1อยู่ เพราะเราเป็นคนสปอนเซอร์ คือระบบนี้ที่มัน work มากๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าทุกคนก็จะช่วยกันถูกไหมครับ สมมติผมยกตัวอย่างใน2เนี่ย ใน2แบบ hot มากบวกมาก ใน2นี่ hot มาก ใน2แนะนำมาได้ ใน2ก็ต้องมาใส่ตรงนี้ถูกไหมครับ คนต่อไปใน2อาจจะใส่ตรงนี้ หรือใส่ตรงนี้ก็อยู่ที่สายสัมพันธ์ แต่ในระบบเขาบังคับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคุณจะมีรายได้ข้อที่3จาก cycle เนี่ยคุณต้องมีข้างซ้าย1คนและข้างขวา1คน ถึงจะเป็นเขาเรียกว่าตำแหน่ง qualify ตำแหน่ง Q ถ้าเกิดว่า ใน2แนะนำมาใส่ครั้งนี้ครั้งเดียวรายได้ข้อที่3จะไม่ได้ เพราะมันจะไม่ตัด ระบบมันจะไม่ตัด มันบังคับให้ใส่ตรงนี้คนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนจะต้องมีใส่ซ้ายขวา ทุกคนก็จะช่วยกัน ยกตัวอย่างเช่น ใน2จะได้ matching นะครับ จะได้ matching รายได้ข้อที่4ต้องใส่ตรงนี้อย่างน้อยอีก2คน คือในระบบเขาบังคับให้ใส่ อีกข้างหนึ่งอย่างน้อย3คน เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างนี้ถ้าใน3ทำใน3จะใส่ข้างนี้อย่างเดียวไม่ได้ต้องมาใส่ข้างนี้อย่างน้อย3คน เพราะฉะนั้นมันก็จะแน่นถูกไหมฮะองค์กรแน่นไหมครับแน่นมันก็ช่วยกันต่อกันแล้วเรามีตัวเขย่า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 เนี่ยเขย่าเงี้ยเนี่ยปั๊บเขย่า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 นะเพื่อนก็จะมาเต็มเลยฮะเห็นไหมเพื่อนจะมาเต็มเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนจะมาเต็มเลยมาหาเราเต็มเลยแล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าเพื่อนคนนี้นะครับเพื่อนคนนี้อยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ อยู่ห่างจากเราเนี่ยอันนี้ 1.9 กิโล2กิโล300 เมตร2กิโลกว่า4กิโล5กิโลนะ ครับ